ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยและผมในช่วงเที่ยงคืนนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ อัปเดตล่าสุดสี่แข้งไทยบนเวทีเจลีกของญี่ปุ่นในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ หลังจากที่ทางธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยแยกทางกับทางชิมิสุเอสเพาถูกซื้อตัวสู่สโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด และก็อีกรายหนึ่งก็เป็นตะวันโคตรสุโพดาวรุ่งดาวรุ่งชาวไทยที่อยู่ครบสัญญายืมตัว สอง ปีกับทางเซเรโซซาก้าก่อนจะอำลาทีมแล้วกลับมาเป็นกำลังสำคัญให้กับทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดเช่นกัน โดยสิทธิโชคภาโสกองหน้าไทยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี คือนักเตะรายล่าสุดที่กำลังจะไปลุยเจลีกญี่ปุ่นในฤดูกาลนี้โดยการย้ายไปร่วมทีมคาโกชิมะยูไนเต็ดอีกครั้งนะฮะ ซึ่งเรามาอัปเดตล่าสุดกันดีกว่าว่าเบื้องต้นมีสี่แข้งไทยบนเวทีญี่ปุ่นในปีฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มีใครกันบ้าง เริ่มจากคนที่หนึ่งก็จะเป็นชนาธิปสงกสินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีกองกลางตัวรุกจากสโมสรคอนเซเลสโปรเจลีกหนึ่งสัญญาถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นธีราทรบุญมาทันอายุ สามสิบ ปีแบ็กซ้ายวิงแบ็กซ้ายจากสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสัญญาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นปรีชาซูซูกิอายุ สามสิบหก ปี กองกลางจากสโมสรโพวิเนียอาซุกะจากเจลีกไฟ และคนที่สี่นะผมก็จะเป็นสิทธิโชคภาโสอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีตำแหน่งกองหน้าจากสโมสรคาโกชิมะยูไนเต็ดศึกเจลีกสามสัญญายืมตัว หนึ่ง ฤดูกาล สำหรับนักเตะไทยรายต่อไปที่จะไปลุยเจลีกญี่ปุ่นนั้นจะเป็นใครต้องลุ้นติดตามกันต่อไปก็แล้วกันครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ตอนนี้ก็มีสี่คนอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวคนที่ห้ามานั้นจะเป็นเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรไหมหรือจะเป็นเจ้ามุกเอกนิษฐ์ปัญญาไหมต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันงานนี้ก็ติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์นักเตะไทยไปยังญี่ปุ่นกันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ นากาชิมะปลื้มสไตล์การเล่นของชินจิโอโนะ โดยความเคลื่อนไหวของทางคอนซาเลสโปรนะฮะที่ยกพลไปเก็บตัวที่ทางโอกินาวาล่าสุดนั้นไดกะนากาชิมะแข้งที่มีอายุน้อยที่สุดในทีมเผยหลงไหลและก็ชื่นชอบสไตล์การเล่นของชินจิโอโนะทำให้รู้สึกเหมือนหนังสือเรียนที่พร้อมจะซึมซับเอาไว้ได้ โดยนากาจิมะได้เผยมาว่าในการฝึกซ้อมในเกมแดนแดนกลางของเขาจากการฝึกซ้อมเกมหลักผมได้เล่นตำแหน่งที่กองกลางและก็รู้สึกประทับใจที่ผมสามารถไปด้านข้างด้วยความรู้สึกที่ดีเพื่อไม่ให้ชินจิโอโนะแย่งบอลได้เมื่อมองข้างๆเหมือนมันทำให้ความรู้สึกเหมือนหนังสือเรียนผมต้องดูชินจังสั่งทั้งหมดนะฮะพร้อมกับซึมซับสิ่งเหล่านั้นซึ่งในเกมทางการในฐานะนักเตะอาชีพผมจะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นแข้งวัยสิบแปดปีคนนี้ได้กล่าวนะฮะ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปในศึกเจลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ของทางคอนเซซัปโปโรนั้นจะเปิดบ้านรับโยโกฮาม่า เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ก็จะถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ตเหมือนเดิมนะครับงานนี้ก็ไปติดตามรับชมแล้วก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันได้นะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ มารินอสต่อสัญญานากากาวะล่าตาข่ายต่อในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยโยโกฮาม่าเอฟมารินอสประกาศต่อสัญญาใหม่กับทางเทรุฮิโตะนากากาวะแข้งตัวเก่งของทีม ออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลเพื่อจะเตรียมความพร้อมลุยศึกเจลีกหนึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยนากากาวะเนี่ยเริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมเยาวชนของคาวาซากิฟรอนตาเล่ก่อนจะย้ายมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ให้กับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและถูกมาชิดะเซเวียกับทางอวิสปาฟุกุโอกะยืมตัวไปใช้งานเมื่อปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ตามลำดับนะฮะก่อนจะกลับมาเล่นให้กับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสอีกครั้งในปี สองพันสิบเก้า นั่นเอง ซึ่งตัวเขาคนนี้ก็คว้าตำแหน่งดาวซัลโวร่วมกับทางมาร์กอสจูเนียร์เพื่อนร่วมทีมมารินอสโดยการยิงไปทั้งหมด สิบห้า ประตูช่วยให้มารินอสนั้นคว้าแชมป์เจลีกในปีนี้มาครองส่วนปี สองพันยี่สิบ นากากาวะเนี่ยมีอาการบาดเจ็บรบกวนโดยเขาคนนี้ต้องลงสนามในเกมลีกไปเพียงแค่ สิบแปด นัดเท่านั้นโดยในเจลีกหนึ่งตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เจ้าตัวลงสนามไปแล้วทั้งหมด แปดสิบเอ็ด เกมยิงไปทั้งหมด ยี่สิบหก ประตู สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นจะบุกไปทำศึกหนักกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่นะฮะในนัดเปิดสนามเจลีกหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ เป็นว่างานนี้นากากาวะคนนี้ก็ลงล่าตาข่ายตอนในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด นี้กับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ วรากรทองใบจากเทพบอลกรมพละ สิบแปด ปีสู่ลีกที่สองอย่างเต็มภาคภูมิใจ โดยนักเตะคนนั้นก็คือเจ้าโชค วรากรทองใบกองหน้าเทพบอลนักเรียนจากรั้วอะคาเดมี่ของทางชลบุรี เอฟ ซี ที่ปัจจุบันนั้นเขายังเรียนอยู่ในระดับชั้นม.ปลายที่โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมด้วยซ้ำไป โดยเจ้าโชควรากรทองใบไปสู่หน้าดาวรุ่งชาวจังหวัดสมุทรปราการวัย สิบแปด ปีที่ถูกจับตามองมาตั้งแต่สมัย สิบสี่ถึงสิบห้า ปีนะฮะที่เริ่มติดทีมชาติไทยในชุดเยาวชนเป็นครั้งแรกของเขา โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยเริ่มเห็นฟอร์มของเจ้าโชคเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด ระหว่างที่เขาร่วมทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน สิบหก ปีในชุดทำศึก ยู สิบหก ปีชิงแชมป์เอเชียปี สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในชุดของพี่ดาดธงชัยรุ่งเรืองเลิศซึ่งทีมชาติไทยตอนนั้นสามารถทำผลงานในรอบคัดเลือกได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ก่อนที่เจ้าหนูคนนี้จะโด่งดังสร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลด้วยการยิงตราหมีอาร์เตติโกมาดริดนะฮะชุด ยู สิบหก ปี คนเดียว สี่ ประตู ในเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ปี ที่ประเทศสเปน ซึ่งทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ปีนั้นก็สามารถเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปได้ถึง เจ็ดต่อศูนย์ กันเลยนะ หลังจากการตระเวนอุ่นเครื่องที่สเปนครั้งนั้น เจ้าโชคคนนี้ก็จะบินต่อไปยังประเทศมาเลเซีย เพื่อทำศึกฟุตบอล ยู สิบหก ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด ที่ประเทศมาเลเซียเป็นเจ้าภาพ โดยเข้าร่วมเล่นกองหน้าคู่กับทางสุดยอดวรรณคิดอย่างสุมนัสเหมือนตา ในทีมช้างศึกจูเนียร์ด้วยความคาดหวังที่จะสร้างประวัติศาสตร์พาทีมชาติไทยไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในรุ่นเยาวชนให้จงได้กันอีกครั้ง ซึ่งทัวร์นาเมนต์ดังกล่าววรากรทองใบเริ่มต้นได้สวยงามด้วยการยิงทีมชาติญี่ปุ่นได้ตั้งแต่นาทีแรกทำให้ขึ้นนำไปก่อนต่อศูนย์ก่อนจะแพ้ไปถึง สองต่อห้า ในเกมที่สู้กับทางทัพซามูไรบลูจูเนียร์ได้แบบสนุกสุดมัน ก่อนที่เขาจะกดอีกหนึ่งเม็ดในเกมนัดที่สอง ที่สามารถเอาชนะมาเลเซียได้ถึงถิ่นณสนามบูกิตจาริลด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง โดยสองเกมแรกทีมชาติไทยยิงได้ถึง หก ประตู โดยสุพนัทเหมือนตาจัดไป สาม ลูก ส่วนวรากรทองใบยิงไป สอง ประตู ทำให้ตอนนั้นแฟนบอลต้องติดคิดมาว่า เฮ้ย นี่คือคู่หูกองหน้าคนใหม่ของวงการฟุตบอลไทยกันเลยทีเดียวนะ แม้ว่าสุดท้ายทีมชาติไทยจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน หลังเก็บผลเสมอในเกมสุดท้ายไว้ไม่ได้นะฮะ ทำให้พ่ายแพ้ทาจิกิสถานไป หนึ่งต่อสอง โดยมาโดนยิงนาทีที่ แปดสิบสี่ ทำให้ตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย แต่แฟนบอลก็ได้ทำความรู้จักวรากรทองใบแบบจริงๆจังๆกันสักที จากทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวนั่นเอง โดยผ่านมาอีกหนึ่งปีในปี สองพันสิบเก้า หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วรากรทองใบคนนี้ในวัย สิบเจ็ด ปี จากโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม ก็สร้างผลงานของตนเอง จนกลายเป็นดาวโรจน์แห่งฟุตบอลนักเรียนคนใหม่ เมื่อพาโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคม จังหวัดชลบุรี คว้าแชมป์ศึกฟุตบอลนักเรียนกรมพละศึกษา รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ถ้วยกอได้สำเร็จโดยเขาคนนี้ยิงไปคนเดียว แปด ประตู จากการลงสนามทั้งหมด แปด เกม ซึ่งในเกมรอบชิงชนะเลิศนะฮะ เจ้าโชคคนนี้ก็แบกอายุ หนึ่ง ปีเต็ม เข้าชิงในรายการ ยู สิบแปด ปี ก่อนจะกด สอง ประตูให้กับโรงเรียนที่เป็นอะคาเดมี่ของทัพเดอะบลูชาร์ก เชือดโรงเรียนเทพศิรินทร์ไป สองต่อศูนย์ จากนั้นเขาก็ได้ติดทีมชาติไทย ชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบ ปีแห่งการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โลกลูกหนังใบนี้ต้องพบกับปัญหาใหญ่ที่ชื่อว่าโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งทำให้การแข่งขันต่างๆถูกยกเลิกไปหมดเลย หรือถูกลดจำนวนเกมลง รวมถึงมีการเลื่อนการแข่งขันออกไปช้ากว่ากำหนดการจริง แต่เมื่อถึงฤดูกาลการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนมาถึงนะฮะ เจ้าโชคคนนี้ก็ไม่ทำให้เพื่อนๆชาวไทยท่าข้ามและก็แฟนบอลต้องผิดหวังเมื่อปี สองพันยี่สิบ เขาก็สถาปนาตนเองเป็นสุดยอดกองหน้าฟุตบอลนักเรียนแบบสมบูรณ์แบบ เมื่อจัดการเบิ้ลแชมป์ ฟุตบอลนักเรียนกรมพละศึกษา รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีถ้วยกอ เป็นสมัยที่สองติดต่อกัน และก็สร้างประวัติศาสตร์การยิงทุกเกมตั้งแต่นัดแรก จนถึงนัดรอบรองชนะเลิศ โดยกดไปทั้งหมดถึง สิบ ประตู จากการลงสนามทั้งหมด หก เกม ไล่จากรอบแรกชนะอัสสัมชัญไป สามต่อหนึ่ง ยิงไป สอง ประตู ตามด้วยการชนะวัดสุทธิวราราม ห้าต่อศูนย์ ยิงไปสามประตู และก็ผนึกปิดรอยรอบแบ่งกลุ่มด้วยการชนะกีฬาเทศบาลนครราชสีมาไป ห้าต่อหนึ่ง ยิงไปถึงสองประตูจากนั้นในรอบแปดทีมสุดท้ายเขาก็กดอีกสองประตูพาทีมโรงเรียนท่าข้ามชนะอัสสัมชัญธนบุรีไป สามต่อหนึ่ง และรอบรองชนะเลิศก็ซัดประตูโทนะฮะในเกมที่เอาชนะสวนกุหลาบชลบุรีไป หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนรอบชิงนั้นซึ่งสามารถเอาชนะสวนกุหลาบวิทยาลัยนะฮะได้จากการดวลจุดโทษหลังเสมอกันในเวลา สองต่อสอง เขาคนนี้จะไม่ยิงในเกมแรกของปีแต่ก็ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์สองสมัยติดต่อกันร่วมกับเพื่อนร่วมทีมที่คว้าแชมป์ได้สองสมัยเช่นกัน ซึ่งเขาเนี่ยอีกทั้งหมดเก้าคนไม่ว่าจะเป็นกิตติกรเขตพารากิติพงษ์เขตพาราจักรพงษ์แสนมหุงฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ พีรวัตรล่าแหล่งพานุพงษ์ทองแม้นสราวุธเสาวรสสุทธิพงษ์โยธาดีและก็อนุชิตทวีศรีที่ต่างก็คว้าแชมป์ได้สองสมัยติดต่อกันเช่นเดียวกันจากผลงานดังกล่าวทำให้สองปีที่เล่นถ้วยกอวรากรทองใบคนนี้กดไปถึงสิบแปดประตูจากทั้งหมดสิบสี่นัดซึ่งผลงานที่เอกอุนี้ได้ส่งผลงานให้สโมสรชลบุรี เอฟ ซี ตัดสินใจส่งเขาไปลุยศึกทีสามกับบ้านบึง เอฟ ซี ในลีกล่างโซนภาคตะวันออกในซีซั่น สองพันยี่สิบ นั่นเอง แต่ก็ไม่พ้นเช่นเดิมเมื่อทางทีสามถูกตัดจบไปโดยนักเตะหลายคนได้ไปต่อกับทีมชุดใหญ่ส่วนอีกหลายคนก็ถูกพักกลับไปเรียนหนังสือต่อส่วนเจ้าโชควรากรทองใบนั้นเขาได้ปลายทางใหม่ที่ตนเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกันโดยปลายทางลูกหนังของเขาในครั้งนี้คือจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดที่ได้เดินทางร่วมกับเพื่อนร่วมทีมบ้านบึงอย่างจักรพงษ์แสนมหุงและก็ชิสนุพงษ์โชติ นับเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดของวรากรทองใบที่เริ่มจากฟุตบอลนักเรียนฟุตบอลทีสามและก็จบที่การถูกยืมตัวจากศึกทีสองทั้งที่เมื่อไม่กี่เดือนก่อนเขาคนนี้ยังตะบันแข้งอยู่ในสนามสุพัชราไสยท่ามกลางกองเชียร์โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมอยู่เลยและไม่แน่นะฮะหากว่าวรากรทองใบคนนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างดีเยี่ยมในลีกรองปีหน้าฟ้าใหม่นั้นเล็กสุดนะฮะอาจจะเปิดประตูอ้าแขนรับเขาให้สวมสตั๊ดลงสนามในลีกที่เป็นของจริงที่สุดของวงการฟุตบอลไทยก็เป็นได้นะนะผมเป็นว่างานนี้เป็นการพูดถึงเจ้าโชคนะฮะวรากรทองใบที่มีดีกรีไม่ธรรมดาและเขาคนนี้เป็นอนาคตของทีมชาติไทยในอนาคตอย่างแน่นอนสู้ต่อไปนะครับไอ้น้องและนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้บอลครั่งฟุตบอลไทยครับ